ไม่ให้คุณตีกำลัง กำลังจับกำลังปั้นอยู่
ทุกคนจะบอกว่าตอนแรกอ่ะเราเราขับรถผ่านมาเนี่ยคุณตีกำลังขึ้นโครงองค์ปู่เลยค่ะนี่เลยกำลังขึ้นหน้าปู่เลยต้องบอกก่อนว่าคุณตีปั้นเองนะคะปั้นตามจินตนาการเอง เสร็จปุ๊บทีนี้บอกฟุกจอดตรงนี้ก่อนทำไมคุณตีอยู่นี่ กำลังมาแล้วเขาก็เลยลงมาแบบทำตัวให้เรียบร้อยเหมือนรู้ว่าต้องออกกล้องไง
ใช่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 
จริงๆอยากเอาแมทแบบลงมาแล้วเซอร์เลยมันเลียวไม่พอ
ไม่เห็นเห็นก่อนแล้วไงเหลือบเห็นเห็นก่อนกันนี่มาก่อนเห็น
เราก็เลยแบบอดเลยลุงเลยไม่เลียวเลยแต่ก็ยังนะนี่คือคุณตีปั้นเองอย่างที่เราบอกอะค่ะเรือนจอมเพชรอันนี้เป็นเรือนจอมเพชรสองนะคะซึ่งเรือนจอมเพชรแรกเนี่ยจุ๋มถือว่า ประสบความสำเร็จไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละเนาะที่นี่ก็เลยเป็นอีกที่หนึ่งเพื่อให้สายบุญมาเชื่อไหมจุ๋มมาจอดรถเนี่ยไม่ได้สะดุดอะไรนะสะดุดสององค์นี้ทำไมถึงเอาแม่ลักษมีกับพ่อนารายณ์มาไว้ตรงนี้คะ
ตอนนี้คืออย่างนี้มีครั้งหนึ่งเนี่ยตอนนั้นนะผมเริ่มสร้างแต่องค์พญานาคเนาะ
ค่ะ
ทีนี้มีครั้งหนึ่งมีสายบุญจากจากหาดใหญ่แล้วก็มุกดาหารด้วยเป็นเป็นคณะหนึ่งเขามาจัดพิธีโซฮานที่นี่
อื
พอหลังจากที่จัดโซฮานเสร็จปุ๊บผมก็เลยเห็นว่าเออเนี่ยในการเชิญมีการเชิญเทพฮินดูทุกองค์เลยก็เลยมีความตั้งใจบอกว่ามีแรงบันดาลใจว่าเอเนี่ย
ม อืม
เราจะต้องทำเหมือนเป็นเทวสถานในชีวิตของคนเราทุกคนเนี่ยอะไรที่มีความเชื่อในชีวิตอย่างเช่นคุณจุ๋มศรัทธาเทพองค์นี้
อืม
ผมศรัทธาเทพองค์นี้ถ้าคุณมาที่เรือนจอมเพชรสองมีทุกองค์ นี่อย่างนี้
พระแม่อุมาปั้นหรือยังคะ
ก็ตอนตอนนี้อย่างอย่างอย่างตอนนี้ยัง
ขอเป็นเจ้าภาพได้ไหม
ได้ได้ได้
เท่าไหร่บอกเดี๋ยวจุ๋มโอนให้
อ่าเดี๋ยวเชิญทางนี้เดี๋ยวพาไปดูพระพิฆเนศ
สดสดเลยค่ะสดสดเลยค่ะรับเป็นเจ้าภาพพระแม่อุมาเรียบร้อยไป
มีองค์พระพิฆเนศด้วย
ใช่กำลังจะพาไปดูพระพิฆเนศ
สวยมาก
พระศิวะมาแล้วเห็นไหมแต่ยังไม่มีพระแม่อุมาหนูก็รับเป็นเจ้าภาพพระแม่อุมาเรียบร้อยค่าปั้นเท่าไหร่บอกน้อง
เป็นยังไงบ้าง
สวยมาก
ท้าวสักกะเทวราชพระอินทร์ฝั่งนี้ถ้าสร้างพระอินทร์เสร็จเนี่ยงานอื่นก็สร้างได้สำเร็จในความหมาย องค์นี้ก็เป็นพระศิวะที่เพิ่งปั้นล่าสุด
อืมพระอินทร์อยู่ด้านบน ทำไมถึงหน้าพ่อดุจังอ่ะ
ก็มีหลาย มีหลายแบบนะมีหลายแบบ
อืม
มาดูองค์นี้ครับตอนนี้ยังยังไม่เสร็จเพราะช่วงล่างเนี่ยจะมีพญานาคพันอยู่ด้านล่างก็เลยยังไม่ได้เก็บงานด้านล่าง พระพิฆเนศองค์นี้เพิ่งสร้างเพิ่งปั้นเสร็จมากสวยมาก
สวยสวยสวย
องค์นี้ปั้นเองเลยก็แปลกเมื่อก่อนตอนที่เจอกันใหม่ๆเรายังปั้นไม่เป็นเลยนะ
ใช่
ตอนนี้ปั้นเป็นแล้ว
ทั้งหมดข้างบนนี้มีพญานาคกี่องค์คะ
แปลก รวมทั้งโครงการทั้งสองสถานที่รวมกันเนาะ
อ่ะแค่ตรงเนี้ยองค์เนี้ยแค่บนลานเนี้ย
เฉพาะเฉพาะโบราณนี้ประมาณประมาณเก้าองค์โบราณนี้ แต่รวมทั้งหมดอย่างนี้หว่ารวมทั้งหมดที่ผมปั้นทั้งหมดเนี่ยทั้งโครงการอยู่ที่สามสิบเจ็ดวันนี้วันนี้เสร็จสามสิบเจ็ดก็คือพระยาศรีสุโธนาคราชใหญ่เสร็จวันนี้พอดี
คือองค์ที่จุ๋มไปมาเมื่อกี้นี้
นี่ ใช่ สิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ด ติดเจ็ดแผ่นสุดท้ายเสร็จเนี่ยสิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีพอดี
โอ้โห
เนี่ยวันนี้เป็นวันดีและที่ทางคณะมาด้วยพอดีเลย นี่แหละแรงบันดาลใจเกิดจากทุกคนนั่นแหละที่เขามาแล้วทีนี้แต่ละคนเนี่ยจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันผมก็เลยสร้างให้ครบทุกองค์เลยแล้วทีนี้อันนี้ไม่ได้ผมสร้างเองนะคุณจุ๋มต้องบอกไว้ก่อนเกล็ดพญานาคทุกเกล็ดเนี่ยมีคนเข้ามาเที่ยวที่เรือนจอมเพชรหนึ่งแล้วก็ก็เขียนชื่อลงไปในเกล็ดเลยบอกว่าเนี่ยมีคนมาเที่ยวที่เรือนจอมเพชรหนึ่งมากแค่ไหนดูที่เกล็ดพญานาค
อ
ดูที่เกล็ดพญานาคเลยมากมาย
ื ม
ต้องมีของเราบ้างแหละในเนี้ย
นี่แหละ มีต้องมีสิต้องมีแน่นอนต้องมีแน่นอนนี่แหละ
ขนลุกมาก จะบอกว่าเราดูที่นี่เขาเป็นพลังที่ไม่เหมือนกับที่นู่นนะ จะได้พลังกันคนละแบบนะคุณจะไม่เหมือนกัน ที่นี่คือเป็นวังแก้วเกษรา
ใช่เรือนจอมเพชรสอง
เรือนจอมเพชรสอง
โครงการที่นี่เป็นโครงการที่ง่ายคุณจุ๋มแบบเราฉีกแนวจากของเดิมเพราะว่าเมื่อก่อนนะก่อนจะสร้างเรือนจอมเพชรหนึ่งเสร็จสี่ปีถูกไหมสี่ปีแต่ที่นี่ใช้เวลาในการสร้างเจ็ดเดือน
โอ้โห
เจ็ดเดือนเนี่ยเราได้อย่างนี้แล้วเราใช้เศษไม้ทั้งหมดในการทำงาน ไปดูด้านในไหมมีพอมีเวลาเดินไหม
ได้ไปสิปะ
ไปไปดูด้านในกันเดี๋ยวเชิญทางนี้
โอ้โห
เดินลอดทางนี้มาเลยนะ
เราลอดปู่ไปข้างในกัน
นี่เกศพญานาคคุณจุ๋มเห็นไหมมีชื่อผู้คนเขียนทั้งหมดเลยนี่
ใช่
นี่แหละนี่คือพลังในการสร้าง มีชื่อของผู้คนเขียนทั้งหมดนี่เราจะได้นำขึ้นไปติดทั้งหมด
นี่เราไม่ได้มโนนะครับ
มีชื่อผู้คนเขียนทั้งหมดเลยนี่แหละก็เลยไว องค์หนึ่งผมใช้เวลาในการทำประมาณสามวันก็เสร็จแล้ว
อืม
ไวมาก เดี๋ยวเชิญทางนี้เลย
ไป จริงๆน่ะวันนี้เราต้องไปเรือนจอมเพชรหนึ่งแต่นึกยังไงไม่รู้มาบุกที่นี่เฉย
เอาเรือนจอมเพชรสองก่อน
ใช่ไม่หรอกจุ๋มรู้สึกว่าเรือนจอมเพชรหนึ่งอ่ะจุ๋มจุ๋มไปแล้วไงแต่จุ๋มอยากมาที่นี่ โอ้โหพี่ฟุก
วาสุกรีนาคราชใหญ่ องค์นี้ผมปั้นเจ็ดวัน หาเลยเชิญเลย แล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีองค์พญาสุวรรณนาคราชพญาคันธสีเทวาและก็พญานาครักษาทิศทั้งแปดยังไม่สมบูรณ์แบบนะตอนนี้ก็คือรองพื้นไว้ก่อน
ใจรักแหละดูออกไม่งั้นคงไม่มาทำแบบนี้
ใช่ใจรักสุดๆเลย พญาวาสุกรีตำนานกวนเกษียรสมุทรทำน้ำอมฤตเนี่ยก็จะเป็นท่านนี่แหละในในตำนานนี้และที่เว้นดินเอาไว้เนี่ยก็คือยังมีการก่อสร้างตรงนี้จุดนี้ก็เป็นทางเดินเนาะจุดที่เป็นดินเนี่ยจะมีการก่อสร้างเพิ่มเติม
ขุดเป็นน้ำ
ก็จงดูก่อนว่าเป็นยังไงเนี่ยน้ำตรงนี้
อันนี้ขุดหรือเป็นบ่ออยู่แล้วคะ
ขุดขุดขึ้นมาครับขุดขึ้นมา อันนี้จะเป็นไม้หายากนะเป็นไม้พันชาติซึ่งมันเป็นไม้ไม้ไม้เก่าแก่ก็เลยเรียกว่าทวดพันชาติต้นนี้ถือว่าเป็นไม้ที่ที่เนื้อแข็งมาก เนี่ยไม้พันชาติ เก่าแก่มากไม้ต้นนี้มาดูองค์นี้ นี่ตำนานพญาสุวรรณนาคราชองค์นี้แหละ ถ้าเราเคยไปที่วัดพระธาตุเชิงชุมเนี่ยก็จะมีตำนานท่านอยู่ที่นั่นมีตำนานที่เล่าขานกันมายาวนานนะแล้วก็แรงบันดาลใจหนึ่งเนี่ยก็เกิดขึ้นมาจากการที่ท่านกับพระยาศรีสุโธสร้างแม่น้ำสองสาย
อืม
พระยาสุวรรณนาคราชนี้สร้างแม่น้ำน่านส่วนพระยาศรีสุโธสร้างแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงสร้างเสร็จก่อน
อืม
แม่น้ำโขงสร้างเสร็จก็เลยปล่อยปลาบึกลงมาเป็นเป็นเส้นชัยเป็นชัยชนะ แต่เขาเล่ากันมาอย่างนี้ว่าถ้าเกล็ดของท่านนั้นตกที่ไหนที่นั่นต้องเกิดเป็นเทวาลัย ผมเลยมีความเชื่ออย่างนี้ว่าเกล็ดของพญานาคองค์นี้คงตกที่นี่แหละที่นี่จึงเกิดเป็นแรงบันดาลใจเป็นเทวาลัยขึ้นมาแบบนี้ แต่ทีนี้ ฝั่งด้านนี้เห็นไหมครับ ครั้งทั่วไปเวลาที่สร้างพญานาคเนี่ยผมจะสร้างทีละหนึ่งองค์
ใช่
แต่ว่าตรงนี้ผมสร้างทีเดียวแปดองค์เลยคุณจุ๋มจำได้ไหมตอนที่ โพสต์ไปตอนนั้นตอนนั้นน่ะที่ผมโพสต์ไปแล้วบอกว่าเนี่ย
นานมาก
ปูนมันหมด คุณจุ๋มก็โอนเงินเข้ามาเลยจำได้ไหม
อืม จำได้
นั่นแหละตอนนั้นแหละก็จะเป็นการสร้างทั้งแปดองค์พร้อมกันและด้านในเนี่ยจะมีพญานาคคู่พญาเพชรภัทรกับแม่นางอัญญรินทัศนีก็เป็นพญานาคคู่เดี๋ยวต่อไปจุดกึ่งกลางที่เป็นรูปพระอาทิตย์บริเวณนั้นจะมีน้ำจะจะมีสูบน้ำขึ้นไปบริเวณนั้นแล้วน้ำก็ตกลงมาในในในสระน้ำสระนี้ ก็จะสวยงามที่นี่
อืม
ไปดูด้านในไหม มีเวลาไหม
พลังเยอะมากอ่ะ
ส่วนองค์นี้ก็คือองค์พญายสมานนาคราชเป็นพญานาคองค์เล็กสุด
คนลุก
องค์เล็กสุด
แต่สีสวยมาก
หนึ่งในเก้าขององค์นาคาธิบดีจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นจากผมปั้นพญานาคองค์นี้เสร็จก่อนแล้วคืนที่เสร็จวันนั้นเนี่ยก็เดินไปบริเวณนั้น เห็นมีงูตัวหนึ่งสีสวยสีแบบออกสีน้ำเงินน้ำเงินนี่แหละก็เลยมีแรงบันดาลใจใหม่ในการสร้างพญานาคองค์นี้ก็เป็นองค์ต่อไปผมก็ทำทีละองค์ทีละองค์นี่แหละสร้างทีละองค์อันนี้ไปดูด้านในกันนะครับพญานาคด้านใน
ไป โอ้ยขนลุก จะบอกว่าที่แปลงนี้แรงเยอะกว่าที่นู่นอีกนะลุง
พญาเพชรภัทรกับแม่นางอัญญรินทัศนีเราเคยฟังตำนานท่านก็คือเป็นตำนานความรักที่ ความรักข้ามภพชาติที่ไม่สมหวังนะแต่ว่าท่านเคยสมหวังในครั้งหนึ่งก็เลยว่าเออผมเลยมีแรงบันดาลใจว่าท่านเคยมีความสุขแล้วก็สมหวังสักที่ใดที่หนึ่งก็เลยสร้างเป็นพญานาคคู่ที่นี่แม่นางอัญญรินทัศนี นี่แหละในความเชื่อตอนนี้กำลังเตรียมโครงจะสร้างเพิ่มอีกหลายองค์เลยแล้วก็ฝั่งนี้เห็นไหมครับเสียงเนี่ยผมทำรอไว้เรียบร้อยแล้วก็รอพร้อมที่จะสร้างเลยในช่วงต่อไป รวดเร็ว
ที่นี่ใช้เป็นไฟโซลาร์เซลล์
ใช่ ตอนนี้ก็ เราเน้นการประหยัดนะนะ ผมว่าใช้โซลาร์เซลล์เราก็เปิดได้ทั้งคืนเต็มที่ แต่ว่าเน้นเยอะหน่อย <laughs> ต้องติดเยอะหน่อย แต่เวลาที่มีงานเนี่ยผมจะใช้เป็นแสงไฟใหญ่นี่เลย
อืม
มันเวลาที่มีงานแล้วลองเราลองรับงาน เดี๋ยวจะมีทั้งเครื่องเสียงแล้วก็ระบบแสงสีเสียงที่นี่หมด
สวดโซฮาที่นี่ได้ด้วยคุณ
อ่าได้ได้เลยได้เลย โอ้แต่ว่าตอนนั้นอ่ะประทับใจว่า ทางคณะที่เข้ามาทำโซฮานอ่ะ ตอนนั้นเนี่ยเอ่อรวมเงินเป็นแสนเลยนะ ค่าใช้จ่ายในการทำอ่ะ
ใช่
แล้วเราโหเป็นเจ้าของสถานที่แล้วเขามาจัดให้ แล้วเหมือนเป็นการเป็นการเปิดเรือนจอมเพชรสองเลย ผมเลยมีแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยเขาเชิญพระพิฆเนศเขาเชิญหนุมานเขาเชิญพระศิวะเขาเชิญพระวิษณุนารายณ์ก็จะเชิญเทพอย่างเงี้ย แต่ละคนก็จะมีเรื่องเรื่องของเทพบันเทิงที่เข้ามาเนาะผมเลยบอกเออเนี่ยบอกทางเจ้าภาพนะบอกว่าเนี่ยผมมีแรงบันดาลใจว่าจะสร้างเทพทุกองค์เราเห็นพระพิฆเนศลงเลยไม่ไม่มีพระพิฆเนศที
อืม
เราก็เลยเนี่ยแหละมีแรงบันดาลใจเพิ่มในการสร้าง
พระแม่อุมาจุเป็นเจ้าภาพค่ะ
อ่านี่แหละ ยังไงก็ร่วมกันสร้างได้
นะ
จริงๆแล้วการสร้างทั้งหมดนี้นะคุณจุ๋มค่าใช้จ่ายมันไม่ได้เยอะเลย ถ้าเราถ้าเราทำเองค่าใช้จ่ายก็ถูกมาก แต่ถ้าจ้างปั้น
โอ้โห
คุณจุ๋มว่าองค์นี้เท่าไหร่ ถ้าจ้างปั้น หลักแสนนะ
อย่าให้คิดมูลค่า
ใช่ไหมอ่านั่นแหละ แต่นี้ทั้งคู่นี้ผมใช้เวลาในการปั้นแปดวัน
อือหือ
แปดวัน แต่จริงๆมันตีไม่ได้ทำคนเดียวแล้วเมื่อก่อนองค์พญาเพชรทำเป็นปีก็ไม่เสร็จเนาะแต่เนี้ยสร้างแค่แปดวันก็เสร็จแล้ว แล้วก็ไว ทีนี้เปลี่ยนแนวคิดใหม่
อยากให้ทุกคนมาจังคือจุ๋มจะบอกว่าที่นี่ต่างจากเรือนจอมเพชรหนึ่ง คือเรือนจอมเพชรหนึ่งอะค่ะเวลาที่คุณเดินเข้าไปเนี่ย มันเหมือนเป็นบ้านหนึ่งหลัง
อืม
แต่พอมาอยู่ที่เนี่ยพอเรามายืนอยู่ตรงจุดเนี้ยด้วยความเชื่อของตัวเราเองมันคือการรับพลัง ที่อยู่จุดศูนย์กลางแล้วถ้าปรับดีๆทาสีดีๆจุ๋มว่าที่เนี่ย น่าจะขึ้นได้ไวกว่าเรือนจอมเพชรหนึ่งด้วยซ้ำ
ใช่ ตอนนี้ก็เร่งทำงานผมพยายามมันเป็นดินนะครับ แล้วทีเนี้ยเราพยายามทำพื้นให้เป็นปูนให้คนเดินสะดวกก่อน ผมเลยเร่งทำพื้นให้เสร็จก่อนตอนเนี้ยเราทำพื้นเสร็จเดี๋ยวการตกแต่งเพิ่มเติมทีหลังแล้วขอให้คนเดินสะดวกก่อนนี่แหละ ไงมาเลยมาได้ตลอด
ความคิดดีค่ะ
วันนี้ดีใจนะวันมาเยี่ยมเมื่อวานเนี่ยทำงานอยู่อย่างนี้แหละ ผมก็ไม่รู้คุณจุ๋มแจ้งมาบอกเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเมื่อวานเดี๋ยวจะมีเข้า
ตอนแรกจะไปวันที่สิบสอง
มีเข้าสิบแปดผมเลยวางงานแล้วไปเลยนะวางงานแล้วก็ไปเลยเป็นรอโน่น
ต้องขอบคุณมากๆเลยที่เมตตา
ยินดี ยินดี
วันนี้ตอนแรกก็จะมาพรุ่งนี้แหละคิดไปคิดมาคุณเข้าวันนี้ดีกว่า
เข้าเลยดีกว่า
ก็
ไปงั้นเราไปเรือนจอมเพชรหนึ่งเลยไหม
อย่างที่บอกป่ะ
ได้ไปไปเรือนจอมเพชรหนึ่ง
เดี๋ยวไปเจอกันเลยจะไปหนึ่ง
ไป
เนี่ยค่ะเขาเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดแบบนี้ เป็นเกล็ดแบบนี้ค่ะลุงเราชื่อเราอะสลักลงไปในนี้มาฟังจุ๋มพูดเลยก็ได้คือเขาจะเป็นเกล็ดอย่างนี้ที่เราจุ๋มยืมหน่อยค่ะคือจะเป็นเกล็ดอย่างนี้ที่เราทำใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะเอาไปใส่กระปูแล้วคุณคิดดูว่าหนึ่งองค์อะต้องใช้กี่เกล็ด แล้วพอเสร็จแล้วไม่ใช่แค่นั้น
มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับสามชั้นวันนี้เดี๋ยวเราทุกคนนะครับจะได้ลงไปชมความสวยงามในถ้ำพญานาคนะครับวันนี้ใครที่ยังไม่เคยได้เห็นความสวยงามของถ้ำเพชรภัทรนะครับภายในเป็นสถานที่จัดแสดงหินแก้วเพชรพลอยและอัญมณีที่มากที่สุดในประเทศไทยนะครับที่สำคัญที่นี่ชื่นชมความสวยงามแบบไม่มีค่าใช้จ่ายที่นี่ชมฟรีนะครับวันนี้เราโชคดีที่มีโอกาสได้ต้อนรับนะครับทางคณะทัวร์ทางคณะสายบุญของคุณจุ๋มมิรันตีนะครับวันนี้ที่ได้เดินทางการเข้ามานะครับถือได้ว่านะครับในทุกๆปี
คนกราบไหว้ตั้งเท่าไหร่ ในวันวันหนึ่งที่มา ความหมายคือคุณเสริมหนุนพลัง ของตัวคุณเอง อยากให้ทำ อยากให้ทำจริงๆบอกเลยเขียนชื่อเขียนนามสกุลตัวเองค่ะ แล้วก็ ลงบนเกล็ด ลงบนเกล็ด เอาไว้ให้สู่แบบ รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นโหลนคุณเลยอ่ะคือจะบอกว่าแอบตื่นเต้นนะเราก็แอบปลื้มปิติคือเราไม่คิดเลยว่า เขา เขาจะยอม ให้เราได้ร่วมถูกไหมลุงน้อยคนมากเลยนะ ที่จะยอมให้เราได้ร่วมเขียนชื่อลงในสิ่งที่เขาได้ทำ
ก็จะได้พบกันนะครับในทุกปีเลยนะครับทางคณะ
แล้วทั้งหมดคือร้อยแปดองค์
ของบริษัทนะครับของคุณจุ๋มมิรันตีนะครับกับคณะทัวร์ทุกคนทุกท่านเลยยินดีต้อนรับนะครับที่วันนี้มาด้วยเดียวกันนะครับ
สุด บอกเลย จริงไหมเนี่ยพี่นก สาธุบุญกับพี่นกพี่นกเหมาหมดเลย
เดี๋ยวพี่กาแฟสักแก้วก่อนอ่าเดี๋ยวเชิญเลยนะครับเอาเอากาแฟอะไรดี
นี่ เท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็เขียนชื่อ
อ่าเชิญเลยนะครับ
ค่ะ สาธุ แล้วก็ยืนเขียนคนเดียวทั้งถาด โอเคหนูเข้าใจถ้าเป็นหนูจะเอาตายางมาแล้วปั๊มข้างหลัง
เชิญครับเดี๋ยวทางคณะวันนี้นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดินตรงเข้ามาด้านในเลยนะครับหลังจากที่ทุกคนนะ
มันจะปั๊ม ติดไหมเนี่ย
ติดติ
ครับได้เขียนชื่อแล้วก็จารึกรายชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
เอาเขียนชื่อ
ตรงกันเข้ามา
เอา
นามสกุลก่อนแล้ว
ด้านในนี้กันเลย
เขียน
ตายางปั๊ม
นะครับ
ใช่ เขียนในนี่ก่อน หมายถึงว่าคน
สาธุบุญใหญ่
คน
คนลุกเนาะเดี๋ยวใครเสร็จแล้วจะพาไปลงเมืองบาดาลเพื่อรับทรัพย์ขององค์ปู่ด้วยกันปลื้มปิติไหมลุง เนาะถ้าเราทำสำเร็จคงเป็นบุญใหญ่ของพวกเรามากๆเลยอะแล้วตรงนี้จุดนี้ก็คือเป็นริมน้ำโขงถ้าเกิดสมัยก่อนจุ๋มมาค่ะจุ๋มก็จะต้องไปไหว้ปู่อนันตะ แล้วก็ลงไปด้านล่างตรงที่เขามีบันไดอะค่ะลุงเห็นเนาะเพื่อที่จะไปปรับเปลี่ยนดวงตามความเชื่อแต่ด้วยนะปัจจุบันน่ะ ตรงนั้นเขาก็แบบเปิดเปิดปิดปิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาไหว้ตรงนี้สื่อจิตถึงปู่ด้วยกันตรงนี้ ไปลุงเราไปไหว้ที่อื่นกันเถอะ สาธุบุญกับทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้ถ้าใครที่อยากร่วมทำบุญนะคะ ติดตามทาง ไลน์ at at j u m e เก้าเก้า เก้าสองตัวนะ at j u m e เก้าเก้า จุ๋มจะมาบอกเรื่องราวดีๆกับคุณแบบนี้ตลอดค่ะเดี๋ยวไปวัดต่อไปกัน มีใครอยากฝากเขียนบ้างไหม